โอ้ ได้ยินแต่เสียงนะครับเนี่ย อบตหำครับผม เป็นคันที่จวดที่สุดนะครับในทีมงานนะแล้วก็เมกา สี บานเย็นนะครับโอ้จวดเหลือเกิน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเครื่องอะไรนะครับ ดูจากฝาน่าจะเป็น หก เอช เอช ครับผม อาจจะเป็น หก เอช เอช นะครับ สองร้อยสิบหรือเปล่าเนาะ เครื่องก็จะมี อ่า เอส ดี หก อีกเนาะ เออนี่แหละถ้าจำไม่ผิดถ้าถ้าเป็นอีซูดิก้านะ จวดเหลือเกินครับเนี่ย เมื่อกี้นี่ ขี่ไปอย่างแรงครับนี่ไปถึงนู่นแต่ว่าไม่มีที่กลับรถก็คือถอยมากลับรถที่เดิมโอ้ อยากหัว เอา ไม่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับอบตหำสายจวดครับเนี่ย ขออย่างเดียว ขออย่าปีนกองดินแล้วก็ เสิร์นลงไหหน้านะครับเนาะ โอ้ยมันสิได้ช็อตเด็ด อืมได้จอดพร้อมหมดแล้ว นะครับ นี่ก็ ฝนก็ ตก ปล่อยๆมาแล้วนะครับผม โอ้ ฝนตกแล้วหลบฝนสักหน่อยหลบรถด้วย นะครับ เอาหลบหน่อยพระเอกมา <laughs> เอา มาดูครับ จวดเหลือเกินครับเด็ก นะชอบเร่งเครื่องนะครับ <laughs> เอา โอ้ คนหลายเด้อพี่น้อง อย่าไปแรงอย่าชน